ทีนี้ อยากจะให้ ในฟังเรื่องที่สบายๆใจสักนิดนึงนะคะก็เมื่อเช้าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย รูปที่เรานำเสนอ mind map ที่เรานำเสนอกันเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเราเนี่ยต้องอาศัยวิทยากรประจำกลุ่มนะคะหรือไม่ก็วิทยากรบางท่านอาจจะแนะนำบ้างเขียนเป็น guideline ให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอมาดูผลงานในภาคนี้อาจารย์บริสังเกตเองนะคะว่า ตรงนี้ค่ะเป็นผลงานของพวกเราจริงๆวิทยากรไม่ได้ช่วยเลยนะคะแล้วเรามองดูกระบวนการทำงานของอาจารย์ในแต่ละโต๊ะเนี่ยค่ะที่อาจารย์จะเลือกออกมาที่จะนำเสนอเนี่ย อาจารย์มีการปรึกษากันอาจารย์มีการวางแผนการทำงานอาจารย์มีการคิดว่าอาจารย์จะเลือกเรื่องอะไรอาจารย์จะนำเสนอเราในรูปแบบไหน ถ้าอาจารย์คิดแบบนี้แล้วอาจารย์วางแผนแบบนี้ค่ะผลงานของอาจารย์ออกมาเนี่ยนะชื่นใจท่านถามว่าถ้าเป็นคนที่จะเป็นเจ้าผู้จัดทำนะคะในรายการนี้อาจารย์วดีบอกว่าพอใจแล้วค่ะเพราะว่าคุณครูที่มาในวันนี้เท่าที่รู้นะคะน่าจะเป็นประมาณสัก 60% นะคะที่เป็นคุณครูใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าเวทีแต่อาจารย์ทำได้อย่างเนี้ยอาจารย์ก็คิดว่าภูมิใจแล้วนะคะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเห็นแล้วชื่นชมผลงานเพราะคุณครูร่วมกันวางแผนนะแล้วก็ประเด็นที่สองในลักษณะของรูปแบบของการจัดกิจกรรมนะคะคุณครูเข้าใจจัดกิจกรรมตามแบบฉบับของคุณครูเองนะคะตามภูมิของตนเองตามปัจจัยของตัวเองไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในโรงเรียนปัจจัยภายนอกทำให้รูปแบบของเราวันนี้มันมีความหลากหลายถ้าคุณครูทุกคนได้เดินช้อปปิ้งทั้งหมด17โรงเรียนเนี่ยคุณครูจะได้ความรู้สะสมกลับไปมากมายนะคะต้องบอกว่าต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยที่พยายามจะทำผลงานให้เราเนี่ยประทับใจแล้วก็ประทับใจจริงๆค่ะดาวที่ได้รับมาเนี่ย5ดาวมันไม่พอค่ะเราอยากจะได้ดาวมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ตรงว่า5ดาวที่ให้เนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะแล้วนอกจากอาจารย์จะพยายามเฟ้นผลงานให้ดีแล้วเนี่ยอาจารย์แสดงศักยภาพของตนเองว่าฉันจะต้องนำเสนอให้เร้าใจเหมือนที่ท่านผอ.การที่มาบอกว่าที่เขียนไม่รู้ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเขียนไม่รู้เรื่องแต่มาฟังดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะขอปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะแล้วก็ขอปรบมือให้อาจารย์